พ่อโกหกลูกทั้งน้ำตา ทั้งที่รู้ว่าลมหายใจสุดท้ายอาจมาถึงคืนนี้ พ่อต้องโกหกลูกว่าตัวเองสบายดีทั้งที่ป่วยหนัก ในบ้านไม้เก่า ลมเย็นพัดลอดหน้าต่างแตก เสียงไอแห้งของพ่อดังขึ้นอีกครั้ง มือของพ่อสั่น เขารีบซ่อนผ้าเช็ดหน้าที่เปื้อนเลือดไว้ใต้หมอน ลูกชายวัย7 ขวบ ยืนถือถ้วยข้าวต้ม ดวงตากลมโตมองพ่อด้วยความเป็นห่วง พ่อกินหน่อยนะจะได้หายไวๆ เสียงเด็กน้อยสั่นน้อยๆ เพราะเขาได้ยินเสียงพ่อไอตลอดคืน พ่อฝืนยิ้ม ริมฝีปากซีดแตก เขาสูดลมหายใจลึก กลิ่นยาและกลิ่นเหงื่อเหม็นอับอบอยู่ในห้อง พ่อไม่เป็นไรหรอกลูก มือกร้านวางบนหัวลูกชาย ลูบเบาๆ เหมือนกลัวลูกจะรู้ความจริง แสงแดดส่องผ่านรูฝาบ้าน ตกกระทบหยดเหงื่อบนหน้าผากพ่อ ร่างกายเขาสั่นเพราะไข้สูง แต่ต้องยืดอกตรงไม่ให้ลูกเห็นว่าอ่อนแอ เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่ข้างนอก ตัดกับเสียงหายใจหอบของพ่อ หัวใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะหายดี มันคือสัญญาณว่าลมหายใจเริ่มร่วงโรย เด็กน้อยยื่นถ้วยข้าวต้มมาใกล้ขึ้น กลิ่นข้าวสุกอุ่นลอยแตะจมูกพ่อ เขากลืนน้ำลายยาก คอแห้งเหมือนเต็มไปด้วยฝุ่น มือเขายกถ้วย แต่ช้อนหลุดตกลงพื้น เสียงโลหะกระทบไม้ทำให้ลูกชายสะดุ้ง พ่อลอบมองดวงตาที่เริ่มมีน้ำใสๆ เขารีบคว้ามือลูกมากุมไว้ บีบแน่นจนเด็กเจ็บนิดๆ พ่อแค่เผลอ พ่อสบายดี น้ำเสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน มือเล็กๆจับมือพ่อกลับ นิ้วเย็นเฉียบเพราะเพิ่งล้างถ้วยในครัว เด็กน้อยเงยหน้ามอง เห็นเหงื่อเม็ดเล็กเกาะตามขมับพ่อ จริงนะพ่อ พ่อไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม เสียงสั่นเครือ แววตาเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง พ่อยิ้มบาง แต่รอยยิ้มเหมือนรอยร้าวบนกระจก พร้อมแตกสลายได้ทุกเมื่อ จริงสิลูกพ่อจะแข็งแรงกว่านี้อีก เสียงพ่อแหบ คอแห้งจนเจ็บแสบ แต่เขายังยืนยันคำเดิม ลมหายใจอุ่นของลูกปะทะหลังมือพ่อ เด็กน้อยก้มหน้า น้ำตาหยดลงหลังมือพ่ออุ่นๆ ข้างนอกบ้าน หมาหอนรับกับเสียงลม กลิ่นดินชื้นหลังฝนตกโชยเข้ามา ผสมกับกลิ่นยา มันทำให้พ่อเวียนหัว กินเถอะพ่อเดี๋ยวหนูป้อน เด็กน้อยพยายามยิ้ม เช็ดน้ำตาด้วยแขนเสื้อเก่า เขาตักข้าวต้มขึ้น ยื่นไปจ่อริมฝีปากพ่อ มือเล็กสั่นน้อยๆ เพราะช้อนมันร้อน พ่ออ้าปากรับ ข้าวต้มแตะลิ้น รสจืดสนิท ไม่มีแรงเคี้ยว แต่เขาต้องฝืนกลืนลงไป ในท้องเหมือนถูกบีบ กระเพาะปั่นป่วน แต่เขายิ้มให้ลูกอีกครั้ง เด็กน้อยตักช้อนไปอีกคำ เสียงช้อนขูดถ้วยเบาๆ ดวงตากลมมองพ่อไม่กระพริบ พ่อมองกลับ ในหัวพร่า ภาพตรงหน้าสั่นไหว แสงแดดที่ลอดฝาบ้านเหมือนแสงไฟท้ายอุโมงค์ เขาพึมพำในใจ อย่าให้ลูกเห็นว่าพ่อจะไป มือข้างหนึ่งกุมชายเสื้อแน่น ซ่อนอาการเจ็บที่แผ่ลึกถึงกระดูก เสียงนกกระจิบบนหลังคา เหมือนอยู่ห่างออกไปหลายลี้ เสียงหัวใจพ่อดังแทน ตึก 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 แต่ละครั้งเหมือนถูกดึงให้ลึกลง ลูกชายวางถ้วยลง คว้าผ้าขนหนูผืนเล็ก เช็ดเหงื่อบนหน้าพ่อ พ่อนอนพักนะหนูจะไปต้มน้ำขิงให้ เด็กพูดเสียงเบา เขากลัวพ่อจะปฏิเสธ แต่พ่อยิ้มตอบ ดีเลยลูกขอบใจนะ คำขอบใจติดอยู่ในลำคอ น้ำตาเอ่อ แต่พ่อหันหน้าไปทางหน้าต่าง ไม่ให้ลูกเห็น เสียงฝีเท้าเล็กวิ่งไปทางครัว บานประตูไม้เก่าดังกึก เงียบอีกครั้ง เหลือแค่เสียงลมหายใจพ่อ พ่อเอื้อมมือสั่น หยิบผ้าเช็ดหน้าที่ซ่อนไว้ สีแดงสดกระจายบนผ้าขาว เลือดของเขาเอง ยังอุ่นอยู่ อีกไม่นาน พ่อพึมพำ ภาพลูกชายวิ่งไปวิ่งมา ลอยอยู่ในหัวเหมือนภาพในฝัน เขาได้ยินเสียงน้ำเดือดในครัว ได้กลิ่นขิงหอมลอยมาอ่อนๆ ชวนให้อุ่นใจ แต่ร่างกายกลับหนาวจัด พ่อหลับตา หายใจลึก แต่ไอแรงจนร่างโยก เลือดซึมออกมาจากมุมปาก เขารีบเช็ด ซ่อนหลักฐาน กลัวลูกจะวิ่งกลับมาเห็น เสียงช้อนกระทบแก้ว เสียงฝีเท้ากลับมาใกล้ เด็กน้อยถือแก้วน้ำขิงร้อน มือเล็กๆแดงเพราะความร้อน พ่อลองจิบหน่อยนะจะได้อุ่นคอ เสียงเด็กอ่อนโยน เหมือนเสียงกระซิบของนางฟ้า พ่อยกมือ แต่แรงไม่พอ ลูกต้องประคองแก้วให้ ริมฝีปากแตะขอบแก้ว ไอร้อนลอยขึ้น กลิ่นขิงผสมกลิ่นโลหะคาวในคอ ทำให้พ่อแทบสำลัก เขาฝืนจิบ น้ำขิงร้อนแล่นลงคอ เหมือนลวกแผลในอก แต่เขายังยิ้ม อร่อยมากลูกขอบใจนะ เสียงแหบจนแทบไม่เหมือนเดิม เด็กยิ้มกว้าง ดวงตาแดงก่ำด้วยความดีใจ เสียงนกกระจอกบินโฉบ ขนกระพือใกล้หน้าต่าง พ่อมองออกไป แสงแดดเริ่มแรงขึ้น แต่หัวใจเขากลับหนาวกว่าเดิม ลูกชายวางแก้ว ดึงผ้าห่มมาคลุมให้พ่อ มือเล็กจัดให้เรียบร้อย เหมือนดูแลตุ๊กตาตัวโปรด หนูนอนกับพ่อนะเดี๋ยวพ่อเหงา พ่อพยักหน้า ดวงตาเริ่มพร่าอีกครั้ง ภาพลูกขดตัวข้างๆเหมือนเทวดาตัวน้อย กลิ่นข้าวสุก กลิ่นยา กลิ่นเหงื่อ ทุกอย่างอบอวลจนห้องอับ เสียงลมหายใจพ่อขาดห้วง เขากัดฟัน ฝืนกลืนเลือดที่เอ่อขึ้นมาอีก เขารู้ว่าเวลาของเขาใกล้เข้ามา แต่ยังโกหกด้วยรอยยิ้ม ยังย้ำกับตัวเองว่าลูกจะต้องเชื่อว่าพ่อแข็งแรง มือกร้านลูบผมลูกเบาๆ รู้สึกถึงความนุ่มอุ่น หัวใจพ่อเหมือนถูกบีบอีกครั้ง เสียงฝนเริ่มตกพรำ เม็ดฝนกระทบหลังคาดังเปาะแปะ อากาศเย็นชื้นกว่าก่อนหน้า ลมพัดม่านเก่าไหวเบาๆ เด็กน้อยเผลอหลับ หายใจสม่ำเสมอ มือเล็กยังจับชายเสื้อพ่อแน่น เหมือนกลัวพ่อจะลุกหนีไปไหน พ่อมองลูก มุมปากสั่น กลืนก้อนสะอื้นไว้ลึกที่สุด เสียงนาฬิกาเก่าบนฝาผนัง เดินช้าๆ ติ๊ก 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 แต่ละวินาทีเหมือนหยดเลือด พ่อพยายามขยับ แต่ร่างกายหนักราวหิน แขนขาเย็นเหมือนถูกดูดพลังไปหมด ลมหายใจร้อนกระทบหน้าลูก เด็กขยับตัว พึมพำอะไรบางอย่างในฝัน น้ำเสียงอ้อนวอน พ่ออย่าไปไหนนะ คำนี้แทงกลางใจพ่อ เขากัดฟันแน่น พยายามไม่ให้สะอื้นดัง เขาเห็นเงาสะท้อนตัวเองในกระจกข้างเตียง ชายชราผอมแห้ง ดวงตาลึกโหล ริมฝีปากแตกจนเลือดซึม เขาหลับตา ภาพวันแรกที่อุ้มลูกกลับบ้านซ้อนเข้ามา เสียงหัวเราะเล็กๆในอดีต ชัดเจนเหมือนเมื่อวาน เสียงฝนข้างนอกตกแรงขึ้น ลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน เสียงไม้เก่าลั่นเอียดเบาๆ เหมือนบ้านร้องไห้แทนเขา พ่อหายใจถี่ หน้าอกกระเพื่อมแรง มือหนึ่งจับมือลูกไว้แน่นขึ้น ขอโทษนะลูก คำนี้ดังในใจ แต่ริมฝีปากไม่มีแรงเปล่งออกมา เขารู้ว่าหากพูดออกไป ลูกจะตื่น จะร้องไห้ จะรู้ความจริงทั้งหมด เสียงฟ้าร้องครืน หน้าต่างสั่น สายฝนสาดเข้ามาตามรอยแตก พ่อฝืนลืมตา มองใบหน้าเล็กที่ซุกอยู่ข้างอก ได้ยินเสียงหัวใจลูกเต้นเบาๆ มือสั่นลูบหัวลูกอีกครั้ง ลมหายใจอุ่นสุดท้ายใกล้เข้ามา แต่เขายังโกหก ยังยืนยันกับตัวเองว่าจะลุกขึ้นได้อีก เสียงนกกลางสายฝน ร้องแผ่วเหมือนปลอบ แสงฟ้าแลบสว่างเข้ามาในห้อง พ่อกระพริบตาที น้ำตาไหลเงียบๆ หยดลงบนผมลูกชาย เสียงหัวใจเขา ตึก ตึก ช้าลง แต่เขายังกำมือลูกไว้แน่น เหมือนจะฝากแรงเฮือกสุดท้าย ทิ้งคำโกหกเอาไว้กับมือเล็กๆคู่นั้น เสียงฝนยังคงซัดกระทบหลังคา น้ำฝนรั่วหยดใส่พื้นเป็นจังหวะ กลิ่นฝนกลิ่นดินโชยแรงขึ้น ตีกับกลิ่นยาขมขื่นที่ยังค้างในลมหายใจพ่อ มือกร้านยังจับมือลูกไม่ปล่อย ปลายนิ้วเริ่มชา แต่เขายังกำไว้แน่น เหมือนกลัวมือเล็กจะหลุดไปพร้อมชีวิตเขา ในหัวของพ่อ เสียงไอของตัวเองก้องสะท้อน ปอดร้อนเหมือนไฟเผา ลำคอขมจนแทบอาเจียน แต่ไม่มีแรงจะลุกไปไหน ลมหนาวรั่วเข้ามาตามรอยแตกฝาบ้าน กระทบผิวกายที่เปียกเหงื่อ ขนุกชั่น เขาได้แต่สั่นไหวบนฟูกเก่า ภาพลูกชายในวัยขวบหนึ่ง ลอยมาทับกับใบหน้าตอนนี้ รอยยิ้มเล็กที่เคยทำให้เขามีกำลังใจ ตอนนี้คือเหตุผลเดียวที่เขายังกัดฟันไม่ไป เสียงลมหายใจลูกดังข้างหู เด็กน้อยยังกอดชายเสื้อพ่อแน่น ขยับตัวน้อยๆเหมือนกลัวฝันร้าย พ่อพยายามขยับตัวให้เบาที่สุด กลัวจะปลุกลูก กลัวจะทำลายภาพฝันที่ลูกยังเชื่อว่าพ่อแข็งแรง เขากลืนน้ำลาย แต่กลืนได้ยาก รสเลือดคาวยังติดปลายลิ้น ทุกครั้งที่หายใจ เหมือนมีอะไรแหลมทิ่มอยู่ในอก เสียงฟ้าร้องอีกครั้ง แสงวาบลอดเข้ามา สะท้อนหยาดน้ำตาที่คลอเต็มขอบตาพ่อ เขาหลับตาลง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง เต้นเนิบช้า เหมือนนับถอยหลัง ความคิดวนกลับไปที่สัญญาเก่า เขาสัญญากับเมีย จะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด จะไม่ทิ้งลูกให้ลำบาก แต่ร่างกายทรยศ โรคร้ายกัดกินเขาจนไม่เหลือเรี่ยวแรง มือเล็กขยับ เด็กละเมอ เงยหน้ามองพ่อผ่านตาปรือ พ่อ จะไปไหน เสียงเด็กแตกพร่า ลมหายใจรินรดคางพ่ออุ่นๆ พ่อฝืนยิ้ม ลูบผมลูก เสียงแผ่วจนเหมือนกระซิบ พ่อไม่ไปไหนลูกพ่ออยู่ตรงนี้ คำโกหกที่แผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เด็กขยับกอดพ่อแน่นขึ้น ใบหน้าซุกอกพ่อ รับฟังเสียงหัวใจที่สั่นแผ่ว เสียงฝนดังกลบทุกอย่าง บรรยากาศอึดอัดเหมือนเวลาหยุดหมุน ร่างกายพ่อสั่นน้อยๆ แผ่นหลังร้อนผ่าว แต่ปลายนิ้วเย็นจนแทบไม่รู้สึก เขาพยายามกอดลูกกลับ แต่แรงไม่มี ได้แค่ขยับนิ้วลูบหัวช้าๆ เด็กน้อยพึมพำ เสียงเหมือนจะร้องไห้ พ่ออย่าเจ็บนะพ่อหายไวๆนะ พ่ออยากตอบ อยากพูดว่าไม่เจ็บ แต่ลำคอแห้งเหมือนถูกบีบ เสียงติดอยู่ในอก เขาได้ยินเสียงน้ำหยดจากเพดาน แทรกกับเสียงลมหายใจสองคน ลมหายใจเขากับลูก สลับกันดังเบาๆ กลิ่นฝนเริ่มชื้นฉ่ำ อากาศหนาวเข้ากระดูก เขาสั่นไหว แต่กลัวลูกจะรู้ เลยกัดฟันจนได้กลิ่นเลือด มือเล็กเริ่มอุ่นขึ้น นิ้วป้อมกอดรอบฝ่ามือพ่อ เด็กยังหลับตา น้ำตาซึมหางตา พ่อหลับตาตาม ปล่อยให้ความมืดลืนรอบตัว แต่ภาพลูกยังชัด เหมือนสว่างอยู่ในใจ เสียงฝนเปลี่ยนเป็นเสียงน้ำหยดจากหลังคา หยดแล้วหยดเล่า เหมือนนับเวลาอันสั้นที่พ่อมีเหลือ เขาคิดถึงเสียงหัวเราะของลูก ตอนวิ่งเล่นหน้าบ้าน เสียงเล็กๆตะโกนเรียกพ่อ เมื่อกลับมาจากนา ภาพเหล่านั้นซ้อนทับกับความหนาวที่เกาะกระดูก ยิ่งกอดลูกแน่นในใจ ยิ่งรู้ว่าต้องโกหกต่อไป เพื่อให้ลูกฝันดี เสียงลมหายใจของเด็กดังข้างหู เหมือนเสียงเพลงกล่อม เขาพยายามหายใจลึก แต่ทุกครั้งเหมือนมีเข็มทิ่มในอก หยดเลือดไหลจากมุมปาก หยดลงขอบหมอน แดงฉานแต่เขารีบซับด้วยแขนเสื้อ กลิ่นคาวลอยเข้าจมูก เขาฝืนกลั้นหายใจ ซ่อนความจริงใต้รอยยิ้มที่ลูกยังมองไม่เห็น เสียงนาฬิกาเดิน ดังชัดขึ้นในความเงียบ ติ๊ก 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 แต่ละวินาทีคือคำลาที่เขาไม่กล้าพูด ฝนเริ่มซา แต่ลมยังแรง ผ้าม่านปลิวไหว เหมือนมือใครมาสะกิด พ่อหลับตา มือคลายออกนิดหนึ่ง เพราะแรงจะกำเริบหมด เด็กละเมออีก พ่อ อยู่ด้วยกันนะ คำนี้กรีดลึกกว่าโรคร้าย เขาฝืนลืมตา มองเพดานไม้ผุ เหมือนจะทะลุ แต่เขายังเห็นท้องฟ้าที่มืดข้างนอก สายฟ้าแลบอีกครั้ง เงาพ่อกับลูกสะท้อนบนฝาผนัง สองเงาซ้อนกันแนบแน่น มือพ่อสั่น ลูบผมลูก ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของสบู่ราคาถูก กลิ่นนั้นทำให้เขาอยากอยู่ต่อนานที่สุด เสียงฝีเท้าแมวเดินบนหลังคา เบาเหมือนเสียงฝัน พ่อหันหน้ามองลูก เห็นขนตาเปียกน้ำตา แต่เด็กยังยิ้มเล็กๆในฝัน เขาเก็บรอยยิ้มนี้ไว้ในใจ เหมือนของขวัญสุดท้ายที่ลูกให้พ่อ เมื่อกร้านไล้ผมลูกเบาๆ แรงที่เหลือรินออกไปทีละหยด หัวใจเขาเต้นอีกครั้ง ช้า หนัก เหมือนจะหยุดอยู่ตรงนี้ เสียงฝนข้างนอกเบาลง ทิ้งแต่ลมหนาวและกลิ่นดินแฉะๆ ห้องเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจแตกพร่า พ่อกระซิบ เสียงแผ่วเหมือนลม ลูก พ่อขอโทษ คำที่ไม่เคยพูด แต่ตอนนี้มันเล็ดลอดออกมา ริมฝีปากแตกแห้ง เลือดซึมอีก เขาซ่อนด้วยชายเสื้อเก่า ลูกขยับตัว ตากระพริบ เหมือนจะตื่น มือเล็กกำแน่นขึ้น พ่อ หนูอยู่ตรงนี้นะ เสียงเล็กพึมพำ เหมือนรู้ว่ามีบางอย่างกำลังจะหายไป พ่ออยากตอบ อยากกอด อยากบอกว่ารัก แต่เสียงหายไปแล้ว เขาหายใจเข้าลึก ลึกจนปวดแสบ ไอออกมา แรงจนร่างโยก เลือดเปื้อนริมฝีปากอีกครั้ง มือเล็กจับแก้มพ่อ เช็ดเลือดด้วยแขนเสื้อ เด็กเงยหน้ามอง แววตาหวาดกลัวปนสับสน พ่อ พ่อเจ็บเหรอ เสียงถามเบาแต่บาดลึก พ่อฝืนยิ้ม สั่นหัวช้าๆ ดวงตาขุ่นมัวด้วยน้ำตาที่ค้างอยู่ เสียงนาฬิกายังเดิน เสียงฝนยังหยด แต่เวลาของพ่อเหมือนหยุดตรงนี้ เขาอยากพูดคำสุดท้าย แต่เสียงมันหล่นหายไป เหลือแค่ลมหายใจที่ขาดช่วง มือลูกกำไว้แน่น ร้อนอบอุ่น ดึงพ่อให้อยู่ตรงนี้ แม้ร่างกายจะทรยศทุกวินาที เขายังโกหกอยู่ในใจ โกหกว่าเขาจะหายดี โกหกว่าเขาจะตื่นขึ้นมากินข้าวต้มกับลูกในเช้าใหม่ เสียงหัวใจเต้นอีกครั้ง หนัก ช้า เหมือนจะดับตรงนี้ แต่เขายังพยายามฝืนตา มองลูกที่ซุกอยู่ข้างอก มือเล็กยังคงจับมือใหญ่แน่น ราวกับสัญญาว่า จะไม่ปล่อยไปไหน เสียงลมพัดลอดช่องไม้ ทำให้ม่านเก่าโบกสะบัด เงาม่านไหวเหมือนเงาคน พ่อจ้องมองมัน หัวใจสั่นช้า เขาอยากจะเอื้อมมือไปปิดหน้าต่าง แต่แขนไม่มีแรงพอจะยกขึ้น เขาทิ้งมันไว้ข้างตัว ปล่อยลมหนาวพัดผ่านร่างกายที่ร้อนรุ่ม เด็กน้อยค่อยๆลืมตา ตาปรือเพราะน้ำตา เขาลุกขึ้นนิดหนึ่ง วางมืบนอกพ่อ พ่อ หายใจลึกๆนะ เสียงเด็กน้อยสั่น เหมือนจะร้องไห้ แต่พยายามกลั้นไว้ พ่อขยับปาก เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน พ่อ ไม่เป็นไร ไม่เจ็บ ลมหายใจร้อนกระทบมือเด็ก แต่มือพ่อกลับเย็นจัด เย็นเหมือนน้ำฝนที่รั่วหยดลงพื้น เสียงหยดน้ำประสานกับเสียงลมหายใจแผ่ว พ่อพยายามลืมตา เห็นใบหน้าเล็กชัดขึ้น ดวงตากลมเปียกน้ำ ขนตาติดกันเป็นแพ เขาเห็นตัวเองในดวงตาลูก เห็นชายแก่ผอมแห้ง เห็นความจริงที่ไม่อาจซ่อน แต่เขาก็ยังยิ้ม ยิ้มให้ดวงตาคู่นั้น ยิ้มให้ภาพที่อยากให้ลูกจำ เสียงแมวร้องบนหลังคา ลากเสียงยาวเหมือนสะอื้น สายฟ้าแลบอีกครั้ง ส่องให้เห็นผ้าห่มเก่าปิดไม่มิดร่างผอม เด็กดึงผ้าห่มขึ้นคลุมอกพ่อ มือเล็กสั่น พยายามจัดให้เรียบร้อย แต่ความหนาวยังลอดเข้ามา พ่อหนาวไหม เด็กถาม เสียงแตกพร่า ดวงตาคู่เล็กสั่นไหว พ่อพยายามพยักหน้า แต่คอแข็งเหมือนถูกตรึง เขาจึงได้แต่ขยับนิ้ว กุมมือลูกตอบแทน ในอกเขาร้อนเผา ลมหายใจเหมือนลนไฟ แต่ปลายนิ้วเย็นเหมือนน้ำแข็ง เขารู้ว่าเส้นแบ่งนั้นใกล้เข้ามา เด็กขยับตัวนั่งใกล้ขึ้น ใช้แขนเล็กๆโอบไหล่พ่อ กลิ่นเด็กอุ่นๆผสมกลิ่นเหงื่อ พ่อสูดเข้าไปลึก เหมือนจะเก็บมันไว้ครั้งสุดท้าย เสียงฝนหยุดแล้ว เหลือแต่เสียงน้ำหยดจากชายคา ดังเป็นจังหวะชัดเจน เหมือนเสียงนาฬิกาที่ยังเดิน บอกเวลาอันสั้นที่ยังเหลือ พ่อกระซิบเสียงแผ่ว ลูก เป็นเด็กดีนะ เสียงแห้งแตก เหมือนกระดาษถูกขยี้ เด็กพยักหน้า น้ำตาหยดลงบนแก้มพ่อ อุ่นจนพ่อรับรู้ได้ แม้ผิวจะชาไปเกือบหมด พ่ออยู่กับหนูนะ เสียงเด็กยืนยัน เหมือนบังคับให้พ่อสัญญา แม้รู้ว่าคำสัญญานั้นอาจเป็นเพียงลม พ่ออยากจะตอบ แต่เสียงมันติดคอ มีเพียงลมหายใจร้อนพุ่งออกมา กระทบหน้าลูกเบาๆ มือพ่อกำมือลูกแน่นขึ้น แรงเฮือกสุดท้ายถูกส่งผ่านปลายนิ้ว สั่นน้อยๆ เหมือนใบไม้ไหวตามลม เขาหันหน้าไปมองหน้าต่าง แสงฟ้าแลบอีกครั้ง ส่องให้เห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม ไร้ดวงดาว มีเพียงความเงียบเย็น ในหัวเขาเต็มไปด้วยเสียงเมียหัวเราะ เสียงลูกหัวเราะ เสียงในวันเก่า ไหลลวนเป็นภาพซ้อนทับกับปัจจุบัน เด็กขยับตัวแนบพ่อ แนบหูฟังเสียงหัวใจพ่อ เสียงที่เคยดังชัด ตอนนี้เต้นช้า เบา เหมือนจะหยุดเมื่อไหร่ก็ได้ พ่อ อย่าไปนะ เด็กพึมพำ น้ำตาไหลริน เสียงสั่นไหวเหมือนสายฝน พ่อฝืนยิ้ม พยายามยกมืออีกข้างขึ้นลูบหัว แต่ยกได้แค่ครึ่งทาง แรงเหมือนจะหมดไปพร้อมลมหายใจ เสียงลมพัดแรงขึ้นอีกระลอก หน้าต่างกระแทกฝาบ้านดังปึง เด็กสะดุ้ง แต่ยังไม่ลุก ยังฟังเสียงหัวใจพ่อ มือพ่อเริ่มอ่อนแรง ปลายนิ้วคลายออกทีละน้อย แต่ยังจับมือลูกไว้ เหมือนย้ำคำสัญญา แม้ไม่มีเสียงพูด ในอกเขาหนัก ลมหายใจหอบ ปอดเจ็บเหมือนถูกบีบ แต่สายตายังจับจ้องใบหน้าลูก ดวงตาเล็กเปียกน้ำ สั่นสะท้อนแสงไฟที่ลอดหน้าต่าง พ่อ อยู่กับหนูนะ เด็กพูดอีกครั้ง เหมือนร่ายคาถายื้อเวลา เสียงฟ้าร้องลั่น บ้านสั่นเบาๆตามแรงลม ฝนกลับมาตกใหม่ คราวนี้เม็ดใหญ่กระทบหลังคาดังเปาะ พ่อพยายามขยับปาก เสียงแตกหาย มีเพียงสายตาที่พูดแทน แววตาขอโทษ แววตาที่ร้องขอให้ลูกเชื่อคำโกหกจนถึงวินาทีสุดท้าย เด็กซุกหน้ากับอกพ่อ ลมหายใจร้อนชื้นเปียกเสื้อพ่อ หัวใจเล็กเต้นแรง แทนหัวใจพ่อที่ช้าลงทุกที เสียงน้ำหยดหลังคาเปลี่ยนจังหวะ เหมือนเสียงหัวใจที่เต้นแผ่ว เสียงฝนหนักขึ้นเรื่อยๆ กลบเสียงสะอื้นเบาๆของเด็ก มือพ่อเริ่มตกลงช้าๆ แต่นิ้วยังเกาะมือลูกไว้ เหมือนเชือกบางๆที่ร้อยระหว่างโลกนี้กับโลกหน้า ในหัวเขามีเสียงหนึ่งแว่วขึ้น อย่าทิ้งลูก อย่าทิ้งลูก แต่ร่างกายไม่ฟังคำสั่ง หัวใจหนักเหมือนถูกก้อนหินทับ เสียงฟ้าแลบอีกครั้ง แสงวาบผ่านม่านเก่า ส่องให้เห็นน้ำตาลูกหยดลงบนอกพ่อ ผสมกับหยดเลือดที่พ่อซ่อนไว้จนสุดท้าย เด็กยกหน้ามามอง ตากลมเต็มไปด้วยคำถาม ริมฝีปากสั่น มือเล็กกำแขนพ่อแน่น พ่อ อย่าหลับนะ พ่อตื่นนะ เสียงสั่นเหมือนกระซิบในฝน แต่พ่อได้ยินชัด เหมือนฟ้าตะโกนใส่หู เขาพยายามหายใจ ปอดเต็มไปด้วยเสียงแตกพร่า คอแห้งจนร้อน แต่ไม่มีคำใดหลุดออกมา เขายังคงโกหก แม้ไม่มีเสียง ดวงตาคู่นั้นยังพูดแทนทุกอย่าง บอกลูกว่าพ่อสบายดี พ่อจะอยู่ตรงนี้ พ่อจะไม่ไปไหน เสียงฝนยังซัดกระทบหลังคา เสียงลมหายใจแผ่วสุดท้าย เสียงหัวใจที่เต้นเนิบ เด็กยังคงซุกอก ย้ำเสียงสะอื้นในคำสัญญาที่พ่อไม่มีวันพูดได้จนจบ เสียงฝนยังคงตก แต่เริ่มเบาลง กลายเป็นเพียงเสียงพรำเหมือนเสียงกล่อม ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง พัดม่านบางให้โอบคลุมร่างสองคนบนฟูกเก่า เด็กน้อยยังฟุบอยู่บนอกพ่อ ลมหายใจเล็กสม่ำเสมอ แต่เสียงสะอื้นเบาๆยังลอดออกมา นิ้วเล็กกำมือพ่อแน่น เหมือนยังเชื่อว่าความอบอุ่นจะกลับมา มือกร้านของพ่อ นิ่งสนิท ปลายนิ้วเย็นเฉียบ แต่ยังวางบนหัวลูก เหมือนจะลูบปลอบอยู่เงียบๆ แสงฟ้าแลบสุดท้ายวาบลอดเข้ามา ส่องให้เห็นรอยยิ้มจางบนริมฝีปากซีด รอยยิ้มที่พ่อฝากไว้ เพื่อให้ลูกหลับฝันดี แม้เจ้าตัวจะลืมตาอีกไม่ได้ เด็กเงยหน้าขึ้นช้าๆ มองใบหน้าพ่อ เห็นรอยยิ้มที่เหมือนกำลังพูดว่า พ่อไม่เจ็บแล้ว พ่อสบายดีแล้วนะลูก มือเล็กเอื้อมไปจับแก้มพ่อ สัมผัสได้ถึงความเย็น แต่ในหัวใจเด็ก ความอบอุ่นยังเต็มล้น เพราะพ่อยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในรอยยิ้ม อยู่ในมือที่วางบนหัวเขา เสียงนาฬิกาเก่าเดินต่อไป ติ๊ก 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 เวลาไม่ได้หยุด แต่เหมือนโลกหยุดนิ่งรอบตัวเด็กคนนี้ ให้เขาได้กอดภาพสุดท้ายไว้เนิ่นนาน ฝนข้างนอกหยุดตกสนิท ทิ้งกลิ่นดินสดชื่นอบอวลรอบบ้าน ลมพัดเบา พาเสียงนกแรกเช้าเริ่มร้องปลุกฟ้าใหม่ เด็กยกมือพ่อมาวางบนแก้มตัวเอง ปิดตาลง น้ำตาหยดสุดท้ายกลืนหายไปในรอยยิ้มบาง เขากระซิบเบาๆ เสียงสั่นเหมือนคำอธิษฐาน พ่อ หนูรู้แล้ว พ่อไม่เจ็บแล้ว แม้ไม่มีคำตอบ แต่สายลมในเช้าใหม่ เหมือนเสียงพ่อที่ยังอยู่รอบตัว อบอุ่นในใจเด็กคนนี้ ตลอดไป